เซอรมดสัปดาห์ที่เจ็ดอสำคัญาวพพทดคนที่จะมาลงมาเห็นมาเข้าใจดีดีแกล้ สวยที่สุดได้ที่เจ็ดเอาไปสเ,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 เนปสนอข้าศกมาสองพันเจ้าจ้ามีตะกุสะตะพันลิกะได้มาถึงขอถึงมาถวายข้าวบรทุกปายาต ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ถวายข้ามมาทุกปปายาตก่อนจากนั้นก็ขอถึงพระพุทธพระธรรมก็ยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นสานที่หนึ่งที่เราวคนที่จะมาบูชาราู้มาเห็นห้นเข้าใจในส่วนที่ได้สัมผัส ประชาชนก็มายึดสานที่นำข้าวมาตากมาเลยให้ได้รู้ได้เห็นที่เราได้นั้นก็ถือว่าได้มาสถานที่เสวัยพิมุตริสัปดาห์ที่สัปดาที่เจ็ดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธพระบาลิกาได้มาขอถึงพระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งแล้วก็ขอของที่ระลึกองค์จึงได้ทำาระหารารูป,ปรเกสาทำให้มีเกสาแปดเส้นได้มาแล้วก็ได้มีาชาวพม่าก็บอกว่าเป็นชาวพมา่าได้นำเกสาไปเก็บไว้ที่เคดี สวีดกลองอันนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญแต่สิ่งสำคัญก็คือเราได้มารู้มาเห็นของจริงของแท้ที่สวยมดุดสัปดาห์ที่เจ็ดอ่าแล้วก็มีทวิบารสุพูดถึงพระพุทธกับพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญอันนั้นก็เราได้มารู้มาเห็นเข้าใจแล้วก็ได้นำส่วนต่างๆที่จะ นำไปใช้ก็เป็นประโยชน์ต่อเราหรือว่าเป็นสถานที่ต้นชาปารานิโคตนท,ท,ที่เสวยมุด,ด,ดส,มสัปดาห์ที่เจ็ดขององค์เดชทศมาสามพุทธเจ้าในาสำคันแล้วก็เข้าด้เข้าใจ